สบายดีน้ำท่วม
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่ราชธานีอโศก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดิฉันก็พาท่านผู้ชมนะคะมาที่วัดกุดระงุมค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ในหมู่บ้านกุดระงุม บ้านใกล้เรือนเคียงกับราชธานีอโศกเลยนะคะ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกันเลยอะค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะมีงานฌาปนกิจศพคุณพ่อสะอาดนะคะ ซึ่งพวกเราก็จะคุ้นชินกันดีค่ะ หรือว่าพันตำรวจโทสะอาดนะคะ สุขจิต ซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อวานนี้ค่ะ วันนี้ก็จะมาทำการฌาปนกิจอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าเฮือนสู่ชีวิต หรือว่าเมรุเผาศพในราชธานีอโศกถูกน้ำท่วมค่ะ วันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะคะ จากท่านเจ้าอาวาส แล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านกุดระงุม แล้วก็ชาวบ้านที่อนุเคราะห์ให้ ศพของคุณตาสะอาดได้มาฌาปนกิจกันที่นี่ค่ะ แต่หูข่าวว่าคนบ้านลาดสิมาเผาอยู่พี่ ได้เตรียมการหรือว่าจัดจัดสรรกันจั่งใดคะ
ครับ ก็ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็บอกก็ได้มาจัดการเตรียมสิ่งเตรียมโต๊ะเก้าอี้แต่วานนี่ก็ครับ เตรียมไว้แล้วก็ มื้อเช้านี่ก็ได้มาแต่เช้าเพิ่นว่าให้มาจัดเตรียมไว้ท่า ท่าพี่น้องบ้านลาดเพิ่นสิเอาศพมาเพิ่นว่านะก็ ก็ต้องเตรียมเพื่อความช่วยเหลือกันเพิ่นว่านะ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านก็ทำงานอยู่ในบ้านลาดนะครับ พวกผมก็ทำงานนำกันอะไรอย่างนั้น ก็ช่วยเหลือเต็มที่แหละครับ มากันแต่เช้าเลย มื้อนี้ครับ ก็ถือว่า เรียบร้อยดีแหละครับ มา ก็ทำเป็นญาติพี่น้องกันคือเก่าล่ะบ้านเราอยู่ใกล้กันครับ ครับผม ครับ ผมก็
ค่ะ
ดีใจนะครับที่ พี่น้องบ้านใกล้กันมาอยู่นำกัน ครับผม ผมก็มีความไอ้ มีแค่นี้แหละครับก็คือว่าขอบคุณทั้งนี้คือกันนั่นแหละครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม
คือทางวัดเนี่ย มันก็ต้องเป็นที่พึ่งพาของญาติโยมได้นะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวยึดกำลังใจของโยมถ้าวัดไม่ช่วย อ่าเหมือนเขาเรียกว่าบวรนั่นแหละอ่า เขาบอกวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยก็เพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านและวัดผัดกันช่วยก็อวยชัยถ้าผัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางเพราะว่า ทางวัดนี่ก็พึ่งทางบ้านนะเวลามี บุญมีการมีงานทางวัดก็ทางบ้านก็จะมาช่วย มาช่วยทางบ้านทางวัดนี่ เพราะว่าแต่ทางวัดก็ช่วยทางญาติโยมยังไงยาม ตายยามเกิดตั้งแต่นี่ก็เข้าวัดตลอดนะ ก็เป็นชาวพุทธเหมือนกันก็ก็ดีใจเพราะว่าไอ แต่ก่อนอาจารย์มาอยู่ใหม่ๆแต่ก่อนปีหกสองมาอยู่นี่ ศาลาหลังนี้ยังยังไม่ได้ทำเลยก็ไป ทำหนังสือไปขอ ไอ้บรรลาดนะไปขอทรายมาสองรถพ่วงใหญ่ๆเลยเอามาก่อมาทำทำที่ศาลานี้แล้วก็ปุ๋ยเหมือนกันปุ๋ยที่บรรลาดเนี่ยก็ เวลาขอไปให้โยมปุ๊นี่ ไปขอก็เอามาให้ทีละสี่ห้าหกพันรถหนึ่ง เพราะว่าเอามาไว้วัดทีนี้ชาวบ้านก็ขอก็ได้ใช้กันทั้งหมู่บ้านนะนะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่ง ที่กุลงุมนี่ชาวบ้านกุลงุมก็ได้ไปมีอาชีพได้ทำงานที่บ้านลาด เกือบร้อยกว่าคนเลยทำงานมีอาชีพเนี่ยก็บ้านลาดได้ก็ได้ช่วยทาง บ้านกุลงุมเยอะนะ ช่วยกันคือบอก บ้านลาดนี่ก็ถือว่าดีมากๆนะดีมากๆที่ว่า กระจายชุมชนคือกระจายคือกระจายอาชีพ ไม่ต้องไปทำงานไกลไม่ต้องไปเสียค่าน้ำมันค่ารถไป นะก็ได้ทำงานอยู่ที่บ้านนะ
ค่ะ
ก็คือบอกว่าใกล้บ้านตัวเองก็ประหยัด ค่าใช้จ่าย ก็สร้างอาชีพให้ชาวบ้านกุลงุมบ้านลาดนะคือเหมือนบ้านพี่บ้านน้องนะเพราะว่า เรามันอยู่ใกล้กันนะนะอาจารย์ก็ไม่ไม่ค่อยได้ไปหรอกเรามีแต่ให้โยมไปขอต้นไม้คือ
อืม
คือต้นอะไรนี่ทองอุไรนี่มาจากบ้านลาดเนี่ย
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็ให้มาหนึ่งเต็มปลูกเต็มวัดนี่ต้นทองอุไรนี่ นี่แหละคือบอกว่าโอ้บ้านลาดดีดีทุกอย่างนะ
ค่ะ
ว่าตั้งแต่มาเป็นเจ้าวาดที่นี่คือไได้มาอยู่นี่ห้าปีแล้ว
อืม
มาอยู่นี่ห้าปีแล้วแต่ หลวงพ่อก็เกิดที่นี่แหละคนบ้านนี้นะหลวงพ่อนี่แต่ไปอยู่ที่อื่น
อ๋อค่ะ
ก็หลายปีหลายปีคือ ไปอยู่ตะการอำเภอตะการก็เจ็ดปีเอออำเภอตะการก็เจ็ดปีอำเภอม่วงก็สองปีอำเภอศรีใหม่สามปี
ค่ะ
แล้วก็ ไปถึงได้กลับมานี่
ค่ะ
ทั้งวัดทั้งบ้านเนี่ยพึ่งพากันเวลานี้ เราก็เหมือนประสบนี่มันลาดก่อนทุกปี ถ้าท่วมก็ ก็จะท่วมก่อนเพื่อนเลยเห็นไหมอย่างนี้เลยแต่ก็
ค่ะฝากถึงคนบ้านลาดว่ายังไงคะตอนนี้ก็แช่น้ำนานเหมือนกันน่ะ
ผมก็เป็นห่วงนะดูดูกัน ดูแต่ว่าคนไอ้ท่านถ่ายทอดสดอยู่เทศธรรมะ คนบ้านลาดเนาะฝากถึงคนบ้านลาดก็รักษาสุขภาพนะดูแลสุขภาพตัวเองเพราะน้ำโรคน้ำกัดเท้าแล้วก็ยุงมา ไอ้พวกมาตามน้ำก็เป็นไอ้ตะขาบงูอย่างนั้นน่ะอันตราย มากับน้ำต้องระมัดระวังนะ รักษาสุขภาพด้วยทางวัดก็เป็นห่วงเหมือนกันนั่นแหละเพราะว่าคนบ้านลาดเนี่ยก็ดีทุกคนดีทุกคนตั้งแต่ สมณะจนถึงญาติโยมนะ
ค่ะ
น่ารักทุกคนดีทุกคนเพราะว่าอัธยาศัยดีหมดมานี่มา
อืม
ที่แรกมาอย่างนี้มากวาดใบไม้นี่ก็มามาเอาไปหมดเลยอย่างนี้เอามาไปหมดคือว่าพระก็ไม่ได้กวาดนะนี่มาเก็บไปทำปุ๋ยสบายเลย
ค่ะ
อ่านี่แหละ น่ารักทุกคนชาวชาวมะลาดเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้ ชาวมะลาดทุกคนเนาะจง
ค่ะ
แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะจากอุทกภัยคือน้ำท่วมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จึงมีความสุขเนาะจึงมีอ่า อาตมาก็ขออ้างอิงกับคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เนาะจงปกป้องรักษาชาวมะลาดทุกคน ให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะจงมีแต่อายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติคิดสิ่งใดที่ประกอบชอบไปด้วยธรรมแล้วไซร้ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ จงได้กันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
การอยู่วัดมาตลอดทำงานช่วยเหลือหมู่กลุ่มมาตลอด เป็นชีวิตที่ทุ่มเทให้กับศาสนามาจน วาระสุดท้าย พระเจ้าท่านบอกว่าการอยู่อย่างเกียจคร้านนะแม้ร้อยปี ก็ไม่สู้อยู่มีชีวิตอยู่อย่าง มีความเพียรแม้เพียงวันเดียว แต่พระอาจารย์ดีก็ใช้ชีวิตอยู่กับ อยู่อย่างถือศีลปฏิบัติธรรมมาตลอด นะจนวาระสุดท้ายแปดสิบเก้าปีคิดว่าเป็นชีวิตที่คุ้มนะเป็นประโยชน์ให้กับสังคมกับตัวเองกับครอบครัวได้อย่างน่า อนุโมทนา สุดท้ายนี้นะ เรา จะได้เห็นว่าชีวิตของคนเราเนี่ยไม่มีอะไรได้ไปหรอก เกิดมาสิ่งที่ได้ไปกับติดตัวเขาก็คือกายกรรมวจีกรรม มโนกรรม ที่เขาได้มาสร้างสิ่งที่ดีเอาไว้ให้กับโลกนี้ที่เราได้เห็นได้พบจงนำสิ่งดีนั้นติดตัวกันไปทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ
ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติ ลุกขึ้นยืน ไว้อาลัยกับพัน ตำรวจโทสะอาดทุกท่านครับเชิญครับ ขอขอบคุณแตรเดี่ยว จากร้อยตำรวจโทเวศอินโท กองเกียรติยศ บกตชดที่สองขอบพระคุณครับ